มา
ผู้เยี่ยหลานเอ๋อ พาองค์ชายไปพักผ่อนได้แล้ว เพคะ ไปกันเพคะองค์ชาย
อยู่ดีๆถอนใจทำไม
หม่อมฉันกำลังคิดอยู่ว่า ครูเอ๋ยอยู่ในวังตั้งแต่เด็ก ไม่ค่อยมีเพื่อนเล่น ไม่เหมือนเราสองคนในอดีต ที่มีอิสระมากกว่า
ข้ารู้ว่าเจ้าอึดอัดหลายอย่าง แม้ทุกวันนี้ฐานะเราจะเปลี่ยนไป แต่เจ้าก็รู้ว่า สิ่งที่ทำเพื่อข้ามาตลอดนั้น ข้าไม่เคยลืมเลย
เมื่อกี้ หม่อมฉันได้ยินฝ่าบาทพูดกับลูกด้วยความเอ็นดูแล้ว ทำให้รู้สึกประทับใจและอุ่นใจขึ้น เหมือนเราได้อยู่กันลำพัง
จริงๆเจ้าเป็นคนที่รู้ใจข้าที่สุด และรู้ว่ากว่าจะมีวันนี้ ได้ไปถึงฮ่องเต้ ไม่ใช่เรื่องง่ายนะ ที่อยู่ในมือข้าตอนนี้ คือความมั่นคงของบ้านเมือง จึงอาจมีเรื่องบางอย่าง ที่จำเป็นต้องอ่อนข้อ และหวังว่าต่อไป จะทำใจเอาไว้ก่อน
ข้ารู้ และเข้าใจว่าที่ต้องปกป้องฮั่วเฉินจินเพราะมีความจำเป็น ต่อไป ข้าจะอ่อนข้อ ไม่ทะเลาะกับนางอีก
สมแล้วที่เป็นภรรยา และคนรู้ใจของข้า แต่ช่วยข้าอีกเรื่องได้ไหม อยากให้เจ้าไปพักสกุลนั่นหน่อย
สวัสดีครับ
พี่สี่
ชุดนี้นะครับเป็นชุดราคา
คำความเพคะ
3,900นะครับอันนี้ส่ง
เหลียงเกอ นี่ไม่ใช่วังหลวง
ณวันที่ 8 เดือน 3 64 นะครับเราส่งงานอยู่ตลอดนะครับช่วงนี้ไม่มีเวลาลง
ให้ความสำคัญกับงานเป็นเรื่องเกรงใจเด็ก
YouTube นะครับ
คารวะพี่เหลียงเกอค่ะ
ก็ติดตามทางเฟซได้นะครับ เฟซช่างอุทัยเสียนงนะครับ
ไม่ต้องมากพิธี ท่านสวยกว่าข้าที่รู้ไหม
เฟซอุทัยเสียนงนะครับ ถ้าอีกเฟซหนึ่งก็เป็นช่างอุทัยปืนยิงป่านะครับ
ใต้เท้า
เข้ามาติดตามได้นะครับ
รู้ว่าใต้เท้าคงจะชอบท่านนะ
ครับ หรือสนใจก็แอดไลน์นะครับ
เจ้าคงเข้าใจผิด เราเป็นคนที่เจ้า
0985476819 นะครับ เดี๋ยวจะแจ้งเบอร์ลงไปอีกทีนะครับ ครับงานเนียบๆครับนี่ครับ
อ๋อซิงหลาน
ชุดนี้
ครูเอ๋อรู้ว่าวันนี้ข้ามาหาเจ้าที่บ้าน
3,900 พร้อมส่งนะครับ ต่อ 1 ลำนะครับ
ก็เลยบอกว่าคิดถึงขนมงาดำที่เจ้าทำและอยากกินอีก
มีหลายส่วนทรงครับ
ช่วยไปทำให้หน่อยได้ไหม
สนใจก็ทักไลน์เข้ามาครับ
หม่อมฉันจะไปทำให้องค์ชายเดี๋ยวนี้
อยากได้ทรงไหนบอกครับ ราคามีหลายราคานะครับ ราคาเริ่มต้นตั้งแต่ 3,200 นะครับ พร้อมส่งนะครับ สนใจก็ทักเข้ามาได้ครับ
ชีวิตการเป็นฮองเฮาเป็นยังไงบ้าง ทุกวันนี้ท่านก็เห็นหน้าปี้ปี่เป็นแต่
โอเคครับสวัสดีครับ